ต้องกราบสวัสดีครับ มาอยู่กับผมช่องTheKongexeนะครับ วันนี้ผมเล่นเกม Dead Trigger ครับผม ใช่เกมเดิมผมรู้สึกว่าเล่นเกมเนี้ยคนไม่ค่อยดูแต่ผมก็อยากทำให้มันจบๆไปผมให้มันจบซีรีส์เลยอะถึงแม้คนจะดูไม่ดูก็เถอะถึงแม้คนจะดู9คน10คน ทำไปเหมือนแบบไม่ช่วยอะไรอะ คือผมต้องอัพไปถึงแบบ เวล11คือสูงสุดใช่ไหม คือผมต้องการเคลียร์ด่านทั้งหมดเคลียร์ให้หมด โอเค มืดจังวะ โอเค สว่างเต็มจอแล้วไอ้สัสโอเค เล่นด่านต่อไปเลย The Beast เนี่ยประเทศไทยแม่งเขียนไชน่าวะ มันเหยียดคนไทยบอกวะหรือเขาไม่รู้จักคนไทย เขาไม่รู้จักคนไทยแน่เลย เฮ้ยนะ คุณมันคล้ายๆฉากใน Dead Trigger 1เลยวะ คุณนั่นน่ะ คุณ ถ้าปืนมันดูแบบลงพื้นอ่ะ อ๋อ ปืนรถถังไง อ๋อ ชนแม่งเลย เอา ให้กูไปต่อไม่ได้เหรอ fuck shit ซอมบี้หมาโหดโอ้โหคนไทยแต่บอกคนจีนเป็นไปได้ยังไง คนไทยบอกคนจีนแน่ๆ คนจีนแรงงานต่างชาติ สัตว์ เครื่องอะไรวะ อ๋อ ระเบิดนิวเคลียร์ มันรู้สึกว่ามันมีอะไร คือมันคอนเซ็ปต์แบบเดิมๆแต่ว่า map มันดูแบบมันไม่ใช่อย่างเดิมไง คือเหมือนแม่งมึงใช้กระต่ายเงินอะแต่ว่าเงินที่มึงจ่ายไปอะมันได้คนละของละอย่างกัน มันเลยให้อารมณ์แตกต่างกัน ให้กูไปไหนวะ ให้กูเข้าไปทำไม ถามจริง โอ้โหอีกเครื่องหนึ่งเหรอ ชิบหายละ กระสุนกูจะหมดแดกไอ้เชี่ยชิบหายละ กระสุนกูจะหมดไอ้สัตว์ กระสุนเหลือ25นัดทำไงดีวะ กระสุนหมดแดก ช็อตการอ่ะยิงช้าแต่ว่ายิงแรง มุ่งอย่างเดียวละ มุ่งหน้าสู่วันพีซ มาเลยมึงมาให้หมด มันไส้เฉย โอ้ยสัตว์ได้นะได้นะ ระเบิดไปมึง ชายนี้คุ้นๆผมเคยเจอมาก่อนนี่หว่า3เครื่องเลยวะ อ๋อ มึงมาจากนั่นได้ไงมึงมาแน่ ชิมาละ ชิมาละไอสัตว์แม่งมานู้นไอสัตว์ อ้าว ผมไม่ยอม ฟื้นคืนชีพ ผมไม่ยอม อ้าวกูชนะเหรอ คือผมใช้สูตรโกผมมันใช้ได้แค่5 รอบซึ่งแบบ ผมหมั่นไส้ผมตายโง่ๆได้ไงผมยังไม่รู้เลยผมไม่ใช่ฮิววะผมโง่จัดผมไม่อยากตายแบบไร้ศักดิ์ศรีอะ คุณเข้าใจไหม ไร้ศักดิ์ศรีเกินไปแต่เหมือนมันใช้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อะ ให้ผมไปไหนครับผม โอเค ให้ผมไปนู่นใช่ใช่ใช่ กูเสียงเบาไปไหนแสบใช่ใช่ใช่โอ้ สัตว์กวนเฮียอะไร กูหมั่นไส้กูไม่อยากตายเอาระเบิดไปแดก ตายโอ้เลือดกูเยอะลดเยอะน่ะ มึงใส่สารอะไรน่ะ ตัวมึงไม่ใช่สารแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายละ อัดอย่างเดียวโอเคตายฮะ ไม่ดอกพาได้กูด้วย ไปละ กูรู้สึกว่าใช้ได้คุ้มมากไอสัตว์ ใช้รัวกูใช้สูตรโกง ชิบหายเฮ้ยเปิดรอโอเคได้ กูขี่รถทางแล้วโว้ย ไป อ้าวกูไม่ได้ขี่รถถังต่อ อะไรวะ เดี๋ยวนะคลิปก่อนกูยังไม่ได้ลงด้วยเฮ้ยเดี๋ยวกูก็ลงแล้วเดี๋ยวกูก็ลงเลย แสบต่อผมลองการดูโฆษณาทำไมไม่แบบใช้ตังค์ในการใส่วะโอ้ย อันนี้ได้ตังค์ 1,500 1,300 แล้วดูเหมือนจะมีความยากมากขึ้น เนี่ยกูมาอยู่เนี้ยทำไมวะ เอา กูน่าซอมบี้สัตว์ยิงไปเลยทั้งนั้น แต่ย้ายยิงไม่ตายหมันไส้ยิงมั่งเลย ทำไมยิงคนไม่ได้วะ ตัว โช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 โต ผมไม่รู้ว่าช่องผมเหมาะกับทำเกม ยิงปืนหรือเปล่าคนเหมือนไม่ค่อยดูกันอะ ผมไม่เข้าใจกัน หรือแบบอย่างเช่นคน1,000 sub เล่น Dead Trigger นะผมเห็นนะคนดูเป็นร้อยอ่ะ อันนี้ถือว่าเยอะนะสำหรับผมอ่ะ100อ่ะถือว่าประสบความสำเร็จมาก ผมมีคลิปเดียวที่ถึง100อ่ะไอเดนทีวีแล้วคลิปสองโจ๊กเกอร์แม่งคนดูโคตรน้อยอ่ะ อะไรอ่ะ ผมทำอะไรผิดผมก็ตัดต่อดีเหมือนเดิมแต่แค่ผมไม่ใส่เพลงเพราะแม่งติดลิขสิทธิ์ไง เดี๋ยวช่องกูโดนแบน แต่ช่องต่ำเขายังไม่แบนหรอกแต่เราอาจแบนก็ได้ไงเออ ผมรู้ว่าผมเหมาะกับเกมหรือเปล่าเพราะแม่งแบบ คนไม่ค่อยดูกันเว้ย แต่ปืนแม่งโคตรใหญ่โคตรยักษ์เลย ถ้ามันยิงรัวเนี่ยมันนี่แบบ มินกันในสัตว์โคตรเก่ง ต้องเสียดายยิงช้า อยากได้ปืนนี้ที่บ้านอ่ะอยากไปยิงซอมบี้จริงๆไอ้เหี้ย แตกแตกแตกอ้าว เฮ้ย มึงใครน่ะ อ้าวเครื่องพังเอาเหี้ย ไอ้เป็ดเอากูยิงมึงไม่ได้อ่ะ ก่อนนี้ เดี๋ยวตามเข้าไปตามมันไปเหรอวะ ผมรู้ละ มันจะมีมันแน่นอนไอสัตว์ขับรถข้างหลังผมยิงข้างหลังไอสัตว์แม่งวิ่งตามมาโหต้องเป็นแบบนั้นแน่นอน แบบยิงบนรถไอ้เหี้ยโคตรมัน ขับเร็วนะซิ่งมันได้แต่มันขับช้า นั่นแหละครับโฆษณา คือผมรู้ว่าไอกองตาคือ มันจะเกิดจากการที่เราอัพเวลถ้าคืออัพเวล4คือมันจะปลดล็อกเกาะ4มา ซึ่งมันมี11เกาะซึ่งผมสามารถคือเป้าหมายคือผมต้องไป11ให้ได้ ซึ่งน่าใช้ตอนประมาณปีใหม่แล้วผมก็ฉลองเย้ ครบรอบ11ปี11คือผมต้องคุณต้องรู้นะผมว่าผมตั้งใจเล่นเกมนี้มากผมชอบเกมนี้มากไม่ยิงมันจริงคือผมอยากเล่นตอนแบบไม่อยากคือแบบเล่นได้ชิวๆอะแต่ผมต้องการอ่านไง เพื่อให้คนดูได้รับประสบการณ์ที่คุณสามารถไปเล่นเองได้หรือว่าอยากฟังคนอื่นเล่นนะครับ เอ้ยดูคนอื่นเล่นดิ โฆษณาเลยครับ ผมไม่ใช่นักเกมเมอร์แต่ผมเป็นสตรีมเมอร์สตรีมเมอร์มัน ถ่ายคลิปไม่ใช่นั่นแหละ สำหรับวันนี้ รอแป๊บนึงครับผม ต่อมาผมไปเล่น map ชาโชดาวเจอไอตัวแดงๆแน่ๆเลย เปิดเซอร์กูไม่ไรเฮีย กูว่าเจอไอแดงแน่เลย เดินไกลซะด้วย แต่กูมีระเบิด20อันมึงไม่รอดหรอก อันนี้ไม่ใช่ซอมบี้หรอนี่มันคนไม่ใช่หรอวะ โหกล้าทำเลย ชี้ ไอสัตว์แป๊บๆแม่งคนไทยแม่งละ สวัสดี สวัสดีครับ ไอสัตว์ซอมบี้แม่งกระโดดได้ด้วยโคตรฉลาด สวัสดีครับผม อร่อย เอาเมื่อซอมบี้ ก็จะบอแน่เลยเฮีย สัตว์นั่นไงนั่นไง กำจัด the first one ไอตัวแรกเหรอ มันคล้ายๆตัวนั้นนี่หว่าแต่มันน่าจะบ้ากว่า ไอสัตว์ Charger อะไรแต่มันชาร์จได้เยอะกว่า กระสุนกูยังหมดแดงแล้ว ไอสัตว์กระสุนกูหมดไอ้เหี้ย ตายแตกแตกแตกไอสัตว์ โอ้ boss fight โคตรมัน โอ้ชิบโอ้ชิบหายแม่งต่อยโคตรแรงไอสัตว์ จะชาร์จกูเหรอกูหลบได้ ดวลปืนกูเปล่า กูล่อมมาระเบิดงี้เลย โอ้ ล็อกเก็ตโล อ้าวบักเอา สัตว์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  กระสุนหมดดวลนะดวลกันไหมล่ะฮะ ไอสัตว์ กูจะตายกัน ดวลกูหลับหน้าเว้ยไอเหี้ยไอสัตว์ไม่ตายได้ไงวะ ไอสัตว์ไอสัตว์ โคตรมันไอเหี้ย มาดิเอ้า ทำไมไม่ตายวะ ไอสัตว์กูไม่อยากรู้ละระเบิดแม่งเลย เย้ชนะไอสัตว์ดวลมาตั้งนานไอสัตว์กูดวลกับมึงโคตรมาเลยเพื่อน อ่ะกูยังไม่ได้เก็บมันนะ ชิบหายละ ผมสู้มาตั้งนานไม่ได้พาเทียเลย กูแค่สู้บอลกูผ่านนะไอ้เหี้ยผ่านละ แต่กูไม่ได้เก็บ part อ่ะ กูไม่ได้ชิ้นส่วนปืนอ่ะทำไมอ่ะ เสียฟรีดิ <laughs> แต่ไม่เป็นไร เราถือว่าเราเห็นว่าการแสดงบอสการสู้เดียวๆนั้นมันไม่ได้ยาก แต่โคตรมันไอ้สัส โอ้บอสไอ้ตัวแดงแม่งมันถึกนะเลยมันกว่าโอเคครับผมดูโฆษณาคือคลิปนี้ผมจะเล่นจนถึงด่านบรันบอสนะครับผม เพื่อจะได้จบคลิปแล้วก็ผมไปเล่นเกมได้แล้วผมตอนนี้ 4 ทุ่ม ผมจะหลับ ไม่บอกเดี๋ยวผมก็หลับแล้ว ผมถ่ายคลิปผมจะหลับเลย <coughs> โอเคเล่นต่อผม บอสจะโหดหรือเปล่าว่า ใครว่าเอ้ยรู้สึกชื่นใจมีคนมาอยู่ด้วย ว่ากูแม่งแต่กูเดี่ยวๆมันดูมันกว่านะกูอยากเดี่ยวๆกับบอสไอ้สัตว์มาดีกว่า ไอ้ Charger ไอ้ตัวแดงอ่ะมันยักษ์คักเหี่ยตัวสีแดงอ่ะ มึงเข้ามาที่เดิมไหมวะกูไม่เข้าใจนะ ไอ้อ้วนเนี่ย ยุงลายยุงลายยุงลายฮะยุงลาย มึงก็เดินไปดิมึงไม่จะยิงเนี่ยยิงแล้วเดินเหมือนกูอะ ไม่ยิงแล้วหยุดยิงแล้วไอสัตว์เดินใช้ มึงควรวิ่งนะกูยังวิ่งเลยสัตว์กูวิ่งเร็วกว่ามึงไอ้เหี้ย อ๋อใช่มีกฎว่าถ้า NPC เดินเร็วไปเราเดินไม่ทันอ๋อ อ๋ออ๋อแต่กูเดินเร็วกว่ามันก็เหี้ยดิ เฮ้ย ตั้งรับก็ได้เราภาษาตั้งรับนะ เดินหน้าดิเดินหน้าดิ กูเหมือนว่ากูเคยมา ที่มาละไอ้ Boomer Boomer ไหน ไอ้ Boomer ซาเกโอ ปุ้มกูเสียสละแน่กูเสียสละยอมโดน damage แน่ เพื่อให้มึงรอดเลยนะ กูจะซาเกโอขนาดไหนเพื่อมึงคนเดียว Let's fucking go กำซ่องปืนโอ้โหกูได้ยิงปืนตรงเนี้ยเนี่ย ทำไมต้องปีนอ๋อมันเป็นรุ่นที่แบบฆ่าซอมบี้โดยเฉพาะป่ะ ใช่ กูต้องมาช่วยคนกูไม่ชอบกูอยากหนึ่งหนึ่งกับบอสมากกว่า เมื่อกี้โคตรมันไอสัตว์บอสยิ่งอีด้วยไอสัตว์โคตรมันไอ้เหี้ยไม่ใส่กันไม่ยับไอ้นี่เอานี่ก็ชนไอ้นี่ก็ต่อยกูแม่งก็ยิงเรื่อยๆเหี้ยโคตรมันอ่ะ ไอ้ได้แล้วอะ
Cover me while I barricade the place.
เอากูได้ยิงแล้วไอ้สัตว์ นี่กูได้ยิงแล้ว ตายตายตายมึงตายมึงตายมึงเฮ้ยเก็บ part กูเก็บ part เฮ้ยกูได้ part แล้วกูได้ part แล้วกูได้ part กูได้ crowbar อะไรอ่ะ กูจะไปเล่น Gmod เวอร์ชั่นเกม สัตว์กูเจอ คามิคาเซ่ เฮ้ย ไปดิเออนั่นแหละ โอ้ใช้ปืนแม่งโคตรง่ายเลยสัตว์ โอเค พี่ ถ้าพี่ทำแบบนี้กับผมผมจะเกลียดพี่มาก กำลังจะปิดมึงปิดทำไมถามจริง อ๋อปิดตายเนี่ยเหรอโอเคคือตรงนี้กลายเป็น safe zone ใช่ไหมคือมันไม่สามารถออกมาได้อ๋อ เร็วๆหน่อย เร็วหน่อยครับพี่ผมรอครับผม ผมรู้สึกว่าไอ้นานด่านบอสมันดูแบบน่าเป็นด่านรองบอสอะอะไรประมาณนั้น ไอ้สัตว์ ทำเหี้ยอะไร โอเค ขอแล้วคนไทยคนไทยคนไทยหน้าอัปปี มาถึงซอมบี้นะไม่ใช่คนไทยจริงๆเนี่ย คนไทยหน้าอัปปีหน้าส้นตีนหน้าอยากโดนตีนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนช้อนแกงครับ ไม่ใช่ผมอะแจ็คแมคโครครับผมเป็นแจ็คแมคโครไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม กว่ากันแม่ง
Lock and load.
มาจากห้องไหนวะ
You hold them off for a while.
เอ้ย เราปิดทางไว้แล้วฆ่าซอมบี้ทั้งหมดที่เราเจอซะอะไรนะ19ตัวเหี้ยมึงให้เอามึงยิงดิ ก็กูไปปืนใหญ่ว่ะ ว่าน่าชะลอเวลาแล้วเลย
Are you hungry?
เหมือนเกม Roblox เลย เกม Roblox ไอ้นั่นอะ
Yeah, keep on.
อะไรวะ จำไม่ได้
Cover me.
Conversation ทำเกมบ่มแต่ว่าเกมบ่มซะเองไอ้เหี้ย
I'll take that.
เฮ้ยกระสุน machine gun heavy machine gun โอ้โหกระสุนแม่งเป็น200กว่านัดกูเพิ่งรู้กระสุนเนี่ยมองหน้าเรื่องเหรอ เลือดออกแต่มึงไม่ตายทำไงวะ
Call me Dad.
ข้อมิงเดตโอ้โหไม่มันอ่ะไอสัตว์ไม่ทำไมไม่สู้กันบนรถอ่ะไอสัตว์สู้กันไอบอสมันก็อีกเชี่ยมันน่าเบื่อ
Hasta la vista, deadly.
โอเค ไปที่หาร่างกายสักอย่างหาร่างกายอะไรไม่รู้ ทุกที่อันตรายทุกที่อันตรายนั้น เงียบงบ มันงมงม กูไม่อยากยุ่งกูไม่อยากยุ่งกระสุนกูหมด กระสุนกูหมดก็ทำไงดีวะ กูหิวเลือดก่อนโอเค ชิบหายละ กูไม่ทางเลือกกูต้องรีบหาอะไรสักอย่าง สัตว์ จบเลย กูนึกว่าต้องทำอะไรที่แบบแล้วนักไอ้นั่นมันตายไหมวะเอ้ยมันหนีไปแล้วนี่วะเออใช่ นักวิทยาศาสตร์อ๋อคือถ้ามันยิ่งเวลสูงกูได้ตังค์เยอะขึ้นก็สมแหละไอสัตว์ตังค์ที่ต้องอัปเกรดเงินเยอะมาก ทำไมมึงให้ฟรีเวลาไอสัตว์ เออกูได้4เหรียญเลย เดี๋ยวค่อยสุ่มกาชาตอนเราชนะบอสกัน รอสักแป๊บ แล้วเราก็มาถึงด่านบอสด่านที่3ครึ่งผมไม่เคยเห็นนะผมเคยเห็นแต่ด่านไอ showdown อะคือแบบเป็นแบบด่านบอสเนอะที่แบบไอตัวยักษ์แดง The Hulk ยักษ์เขียวอะยัย The Hulk ยักษ์แดง ทำไมแบบผมไม่รู้บอสด่าน3มันคืออะไรผม อาจเป็นบอสตัวเดิมก็ได้นะผม ถ้าเป็นไททันกลับมาอีกคือผมว้าวนะผมว้าวเลย เอ้าเฮ้ยมันกำลังไอทดลองไอซอมบี้เหรอ เราต้องการเวลา3 นาทีสุดท้ายเพื่อทำการทดลองนี้ ปกป้องแสงอาทิตย์กูเข้าไปได้ไหมเข้าไปไม่ได้เหรอ คือภารกิจไม่มีอะไรมากเป็นการทดลองแต่มันก็ถือว่ายิ่งใหญ่นะ เป็นการปกป้องการทดลองอันยิ่งใหญ่ อ้อไอสัตว์ตัวแดงนี่หว่า ที่กูฆ่าไปเมื่อกี้ไอสัตว์ ฟื้นคืนชีพมากู1-1กับมันอีกรอบไอสัตว์ เดี๋ยวกูเล่นไฟนานเลย ไปอีก2 นาทีฮะเดี๋ยวนะกูลืมไป2 นาทีแม่งโคตรนานเลยนี่หว่าลืมไป
Cover me.
ไปไหนตรงไหนวะ เอ้ย ไอสัตว์ เดี๋ยว
Me. Burn, baby.
มึงโดนแดดตรงไหนวะไอสัตว์การยากเนี่ย2 นาทีอะ
Lock and load.
เยอะอยู่เยอะอยู่ ทำไมกูห้ามไม่ได้วะมันมีที่ปิดเหรอ ยากเกินยากเกิน
I need help. I've got you.
กูรู้ไอสัตว์2 นาทีมันเยอะไอสัตว์ กูรู้2 นาทีแม่งเยอะ กูรู้มึง เข้าใจมึงอย่ารีบ
Are you hungry?
ไอสัตว์กูอยากจบเกมไวๆเว้ย อยากไปหาแม่ กินปากแรงนะมึง
Do we have here?
เอ้ยครบเราได้เช็คเราต้องออกไป โอเคได้ ส่งมึงมาทดลองกูเจอบอสหรอวะ ไอแดงไหม สิบหาละ สิบหาละ กูหนีก่อนกูหนีก่อนอ่ะ กูหนีไม่สนลูกใคร ไม่สนพ่อใครดี ไม่สนเฮียอะไรนะ โอเคมีที่เติมกระสุนเปล่ากระสุนกูจะหมดแดกแล้ว จบแล้ว นี่ไงรถ แต่คาเบคาซี่ไม่อยู่แล้ว มันยังอยู่เว้ย แล้วปืนใหญ่อะ ไม่อยู่แล้ว โอ้โห ก่อนตายแม่งระเบิดด้วยไอ้สัตว์ ให้กูมาเอาอะไรไม่รู้ เฮ้ย นักวิทย์ไปไหนวะ อ๋อ เฮ้ย
What happened?
เกิดอะไรขึ้น อย่าบอกนะว่า เกิดอะไรขึ้น
Oh man, the
โอ้แมน ฉันหวาดกลัวเหลือเกิน ไอแดง ไอแดง ไอแดงนี่มันหลุดรอดไปได้ มึงเนี่ยนะมาฆ่าคนที่กูช่วยไว้ มึงนี่นะ ไอยักษ์แดง มึงซวยแน่ เคลียร์บท 3มึงโดนแน่ เฮ้ย 36เลยเหรอโคตรเยอะเฮียเชี่ยโคตรเยอะเลยอ่ะ กูรวยมั้ง คือ ไปด่านต่อไปได้เหรอเฮีย enjoy มีความสุขตอนอยู่เฉยๆ ใช่วะ โอเคต้องขอบคุณที่ทุกคนดูถึงว่าคลิปนี้ผม เป็นคลิปที่เรียกมันที่สุด มันกว่าบอสซึ่งมันไม่ impact เท่าไอ้บอสไททันที่มันตัวใหญ่ๆ มันไม่ impact แบบ มันไม่ impact เหมือนแบบมันดูอลังการ ซึ่งไอ้ไททันมัน chapter 2แม่งดูอลังการกว่าด้วยเฮียแต่ว่าความมันเนี่ยก็เป็น chapter 3ผม ไอ map 3อะไทยแลนด์อะแต่แม่งบอกประเทศจีนเป็นที่อะไรก็ไม่รู้ เออไม่รู้มัน แต่ไอประเทศไทยอะสนุก เฮ้ยไม่ใช่จีนดิประเทศไทยไหนกูไม่ประเทศไทยมึงดูชัดๆดิประเทศไทยแต่มันเขียนไชน่า เออน่ะประเทศไทยครับประเทศไทยถือว่ามีคนไทยได้มาเข้าร่วมนะครับ เย่แล้วก็ มันไอตรงยักษ์แดงเดียวโอเคจบคลิปบายกูจะไปนอนละ